ดัง แล้วก็หิวน้ำอยู่ตลอดนะพี่ช่างให้น้ำน้องกินอยู่ตลอดนะครับ ระหว่างที่ตัดขนนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนา พี่ช่างกำลังใช้สเปรย์ช่วยในการสางขนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตัดแต่งขนกัน น้องมีก้อนขนสังกะตังค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันติดจากด้านในนะ สังกะตังติดแน่นนะครับ ต้องหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสักสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้มีก้อนขนสังกะตังนะ ใจเย็นลูก ใจเย็น ก้อนขนสังกะตังค่อนข้างเยอะเลย โอเค อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ 0866404443 ครับ หลังจากที่ช่างสางขนและขนที่ตายแล้วนะครับ ได้กองเบ้อเริ่มเลยนะ ออกจากตัวน้อง แล้วก็กำลังตัดแต่งขนด้วยกรรไกรกันอยู่นะครับ <laughs> น้องที่หายใจอย่างนี้เพราะว่าน้องมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับ หายใจจะเสียงดัง แล้วก็หิวน้ำอยู่ตลอดนะ พี่ช่างให้น้ำน้องกินอยู่ตลอดนะครับ ระหว่างที่ตัดขนนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันนะครับ เบอร์ 0866404443 ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เดี๋ยวไปส่งบ้านให้
น้องหมานะคะ มาสางขนแล้วก็ตัดกรรไกรเป็นทรงกลมเท็ดดี้ทั้งตัวนะคะ แต่ว่าน้องค่อนข้างที่จะ หนึ่ง ไม่ค่อยยืน สอง หอบนะคะ พี่ช่างจะต้องพักเป็นช่วงๆ หากน้องเครียด เพราะว่าน้องมีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็น้องอ้วนด้วยนะคะ กินน้ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าน้องเหนื่อยช่างจะต้องพักนะคะ เสร็จแล้วกลับบ้านได้